ฮิปโป Channel สวัสดีครับ ตอนนี้เราอยู่ที่ Toyota Rich นะครับโชว์รูมใหญ่ยังวัดเจ็ดยอดจังหวัดเชียงใหม่ ตอนนี้อยู่กับ Revo นะครับ หัวเดียว 2.8 4 wheel คันนี้ตกแต่งเป็นทรง GR นะครับ เอาว่าหน้าเนี่ยจะเหมือนกับตัว GR Sport นะครับ ใน 4 ประตูตัวท็อปเลยนะครับ คันนี้ก็ใช้งบนะครับในการแต่งอยู่ประมาณ 110,000 บาทไม่เกินนะครับ เอาไปรวมในยอดผ่อนได้นะครับ อ่ะ เดี๋ยวพามาดูรอบคันว่าเปลี่ยนอะไรไปบ้างนะครับ อันดับแรกนะครับ เปลี่ยนหน้าก่อนเลย สังเกตว่าคันนี้นะครับ ชุดหน้าเนี่ย มันจะยกของตัว GR มาเลยนะ เริ่มต้นจากนี่ครับ ชิ้นแรกเลย นี่กระจังหน้านะครับ ใหญ่ ๆ เลย ซึ่งกระจังหน้าตัวนี้นะครับ ก็จะมีนี่ครับ โลโก้ GR ด้วยนะครับ แล้วก็ได้ไฟหน้าครับ นี่ได้ไฟหน้ามาเลย แล้วก็มีนี่ครับ ไฟตัดหมอก แล้วก็ข้างล่างครับ มีการ์ดกันกระแทกด้วยนะ สีแดงนะครับ ด้านหน้าประมาณนี้ หล่อๆแบบนี้เลยนะครับ แล้วก็ตัว GR เนี่ยเขาจะมีความเป็น wide body นะครับ สังเกตว่านี่ครับ คิ้วขนาดใหญ่นะครับ อันนี้มีคิ้วทั้งด้านหน้าและด้านท้ายนะครับ ติดคิ้วมาให้ด้วยนะครับ หล่อๆแบบนี้เลยนะครับ แล้วก็ชิ้นถัดไปก็จะเป็นตัวชุดล้อครับ ใน 110,000 บาทนะครับ รวมล้อชุดนี้มาด้วยนะครับนี่ล้อไซส์ใหญ่นะ ตัวนี้เป็นล้อขอบ 20 นะครับ นี่เป็นแม็กนะครับ Oasis นะ แล้วก็เป็นยาง ตัวนี้เป็นยาง all terrain นะครับ ยาง AT ลายแบบซิ่งๆนะ ลายแบบกึ่งลุยได้นะครับ นี่ดีเซนติไทยนะครับเราแบบนี้เลย สเปคนะครับ อยู่ที่นี่ครับเห็นไหมตัวนี้ 275 นะครับ 55 R20 นะครับนี่หล่อๆนี้เลย แล้วก็ด้านข้างนะครับ ตัวนี้มีบันไดมาให้ด้วย บันไดก็จะเป็นบันไดแต่งนะครับ นี่มีโลโก้ GR Sport ด้วยนะ เป็นบันไดเหล็กนะครับนี่ให้ดู detail ก็มีบันไดเหล็กแบบนี้นะครับ ยาวมาเลยนะครับ ยาวจนถึงตัวกึ่งกลางกระบะท้ายเลยนะครับ แล้วก็มีชุดซุ้มนะครับ อย่างที่บอกว่าซุ้มเนี่ยมีทั้งหน้าและท้ายนะครับ เป็นซุ้ม wide body ดูความหนาๆนะ ก็คือ feel แบบเหมือนตัว GR ครับ แล้วก็ ในช่วงท้ายนะครับ นี่จบด้วย กันชนท้ายเหล็กแบบนี้ หล่อๆนะครับพร้อมกับห่วงสีแดงด้วยนี่ห่วงลากจูง เข้าชุดเลยนะครับรอบคัน สวยๆเลยนะอันนี้ไว้ติดป้ายทะเบียนนะครับ จุดยึดป้ายทะเบียนอยู่ตรงนี้นะครับ วันนี้มีติดโลโก้ GR ให้ด้วยนะ แล้วก็ท้ายนะครับเราเปลี่ยนไฟท้ายมาด้วยนะครับ 110,000 บาทได้ไฟหน้าไฟท้ายด้วยนะครับ พร้อมชุดล้อเลย แล้วก็ part รอบคัน ลุยๆหล่อๆนี้นะครับ อย่าลืมว่ารวมยอดจัดได้นะเพราะฉะนั้น เราจะกำเงินสดมาก็ได้นะครับเพื่อแต่งชุดแบบนี้หรือว่า เราจะใช้วิธี รวมไปในยอดจัดก็คือไปผ่อนได้นะครับ เดี๋ยวเปิดดูข้างในนิดนึง คันที่โชว์อยู่นี้นะครับก็จะเป็นเกียร์ธรรมดานะครับปกติหัวเดี่ยวโฟก็จะมีออโต้ด้วยเนาะ อันนี้เกียร์ธรรมดานะครับ6 speed นี่ โดย Revo ก็จะเป็นหน้าจอ touch screen มาอยู่แล้วนะครับ ออปชั่นครบๆอยู่แล้ว หล่อๆเลย โอเค นี่ครับจะมีโลโก้ 2.8 โอเค สำหรับคลิปนี้ถ้าเกิดใครชอบใจก็ฝากกดไลค์กดติดตามด้วยนะครับ ยังไงเดี๋ยวคลิปหน้าจะพาไปดูรถใหม่ๆสวยๆอีกนะครับสำหรับวันนี้ลาไปก่อนสวัสดีครับ